สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในไลฟ์คุกกี้แลนด์นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา ย้อนรำลึกกลับไปเล่นคุกกี้ตัวเก่า แต่ผมขออภัยด้วยครับที่เมื่อกี้ผมพูดไปว่า ผมจะมาเล่นคุกกี้และกล้วย แต่ผมยังลองเล่นไม่ได้นะ ผมก็เลยต้องเปลี่ยน เลื่อนภารกิจไปก่อนนะครับ part นี้ก็จะมาเล่นคุกกี้เจ้าหญิงนะครับ สมบัติเราไปจัดกันเลยครับ ขอใช้เป็นห่วงยางค็อกเทลเป็นนก นะครับ วิ่งผ่านเราจะไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวขอเปิดเสียงก่อน เบาก่อน เราไปวิ่งกันเลยครับ ผมไม่มีสัตว์เลี้ยงของมันผมขอใช้เป็น หมากฝรั่งลูกสมองนะครับ เราไปวิ่งกันเลยครับ โอ้ขออภัยด้วยครับ ไม่ได้เล่นนาน เราเล่นกันต่อเลยครับ ผมพักวิดีโอไปแป๊บเดียว เฟซอะไรมาเนี่ย โอ๊ย ช่วยเดิมมาช่วยแล้วครับ ได้วิ่งด้วยความเร็วแสงก่อนลมครับ แถวเนี้ยคนมันชอบปัญญาอ่อนกันครับ ชอบพูดมาก เดี๋ยวจะไประบายอารมณ์ต่อกันในคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะระบายอารมณ์เกี่ยวกับคนที่มันชอบพูดมาก ที่ท่านผู้ชมเคยได้ยินใน YouTube กันเนี่ย ได้เปิดกล้วยแล้วครับ ตายพอดีครับ ได้มาประมาณ 7 ล้านครับ กล่องลึกลับอีกหนึ่งกล่อง ได้เปิดกล้วยแล้วครับ ว้าว ได้หัวใจ 50 ดวง ดีใจจัง มีหัวใจ 100 กว่าดวงแล้วครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปเราจะไปเล่น ไม่ เราไม่เล่นหรอก เราจะมาระบายอารมณ์เกี่ยวกับคนที่มันพูดมากแถวๆเนี้ย ที่ท่านผู้ชมได้ยินกันในคลิปที่ผมรีวิวทุกๆคลิปอะใน YouTube อะผมจะระบายอารมณ์คลิปหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ